หนี้รัก ตอนที่เก้า วันต่อมา ค่ำนี้เป็นวันที่ธีรกรจะต้องมาทานข้าวเย็นและดูหนังกับดารินที่บ้านของเธอ แต่วันนี้เขาไปดื่มอีกแล้ว เขาไม่เข้ามาหาเธอ ส่วนดารินนั้น เธอก็เฉยๆ ไม่คิดอะไร และแอบดีใจด้วยซ้ำที่ธีรกรเขาไม่มา หลังจากที่ดารินดูหนังจบ เธอก็เดินเข้าไปนอนที่ห้องของกิฟ ดารินกับกิฟพวกเธอแอบสลับห้องกันนอนตั้งแต่ที่พวกเธอตกลงกันตั้งแต่วันนั้น ดึกมากแล้วธีรกรเพิ่งเดินทางมาจากข้างนอก เขาไปดื่มมาและตอนนี้เขาก็เมามาพอสมควร จากนั้นธีรกรก็เข้าไปหาดารินที่บ้าน เขาเปิดประตูเข้าไปในบ้าน แล้วก็ค่อยๆเดินขึ้นไปบนห้องของดาริน เขาค่อยๆไขกุญแจ เปิดเข้าไปในห้อง ธีรกรยิ้มออกมาที่วันนี้เขาเข้าห้องของดารินได้แล้ว ในห้องนั้นมืดสนิท ธีรกรก้าวขาค่อยๆเดินเข้าไป และค่อยๆขึ้นไปบนเตียง ในความมืดนั้น เขาเห็นเรือนร่างผู้หญิงที่ห่มผ้าและนอนหันหลังอยู่ ธีรกรยิ้มออกมา จากนั้นเขาก็เอามือลูบไปตามเรือนร่างนั้น ผู้หญิงในเงามืดที่ธีรกรคิดว่าเป็นดาริน เธอเริ่มรู้สึกตัวแล้วหันมา ทันใดนั้นธีรกรก็เข้าปลุกปล้ำเธอทันที ผู้หญิงในเงามืดนั้นก็พยายามขัดขืนเขาไปสักพัก จากนั้นเธอก็นิ่งและยอมให้ธีรกรทำตามอำเภอใจ ธีรกรยิ้มออกมาและเขาคิดว่าดารินเธอสมยอมให้เขาแล้ว จากนั้นเขากับผู้หญิงในเงามืดคนนั้นก็ร่วมบทรักกันอยู่บนเตียง วันต่อมา เกือบจะสายแล้ว ดารินก็ตื่นขึ้นมา เธอมองดูนาฬิกาอยู่ที่ข้างเตียง เกือบจะสายแล้วเหรอเนี่ย ทำไมวันนี้กิฟไม่เข้ามาปลุกนะ ดารินเธอบ่นอยู่คนเดียว จากนั้นเธอก็ลุกออกมาจากที่นอนแล้วเดินขึ้นไปบนห้องของเธอ ขณะที่เธอเปิดประตูเข้าไปอยู่นั้น ดารินก็เอ่ยออกมาว่า กิฟตื่นได้แล้ว ฉันจะอาบน้ำ แล้วดารินเธอก็เห็นธีรกรกับกิฟนอนอยู่บนเตียงด้วยกัน ธีรกรสะดุ้งตื่นและรีบลุกขึ้นมาหลังจากที่ได้ยินเสียงเธอ คุณ ทีเอ่ย เขาตกใจและสับสน ที่เห็นดารินไปยืนอยู่ตรงนั้น ทำไมคุณไปอยู่ตรงนั้น ทีเอ่ย พร้อมความสับสน คุณพูดเรื่องอะไร ดารินเอ่ยและแอบยิ้มอยู่ในใจ ธีรกรรีบหันไปดูผู้หญิงที่นอนอยู่ข้างเขา กิฟ ทีเอ่ย คุณที กิฟเอ่ย เขารู้สึกตกใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนี้ อย่าบอกนะ ว่าเมื่อคืนนี้เป็นเธอ ค่ะ กิฟเอ่ย แล้วเธอมานอนที่ห้องนี้ทำไม ธีรกรเอ่ยตะคอกอย่างโมโห ฉันเป็นคนขอเปลี่ยนห้องกับกิฟเองแหละ จารินเอ่ยบอกที คุณ ทีเอ่ยและรู้สึกโมโหมากที่ดารินทำแบบนี้กับเขา คุณทำอะไรลงไปก็รับผิดชอบด้วยล่ะ ดารินเอ่ยพร้อมยิ้มอยู่ในใจ แล้วเธอก็เดินออกไป จากนั้นดารินก็มายืนรอธีรกรอยู่หน้าบ้านของเธอ สักพักธีรกรก็เดินออกมา กรุณารับผิดชอบกับสิ่งที่คุณทำไปด้วยล่ะ ธีรกรหันมาหาเธอและเอ่ยขึ้น คุณไม่ต้องมาบอกผม แล้วเขาก็เดินเข้าไปหาดาริน เรื่องที่เกิดขึ้นมันคือแผนของคุณใช่ไหม ทีเอ่ย คุณพูดเรื่องอะไร เรื่องที่เกิดขึ้นฉันไม่ได้บังคับคุณสักหน่อย ธีรกรเดินเข้าไปใกล้ๆดาริน แล้วเธอก็เดินถอยหลังไปเรื่อยๆ จนหลังของเธอไปพิงที่ฝาผนังของบ้าน ธีรกรเอาแขนข้างหนึ่งค้ำฝาผนังระหว่างเธอ ตอนนี้พวกเขาทั้งสองคนจ้องมองตากัน คุณก็รู้ว่าผมตั้งใจเข้าไปหาคุณ ทีเอ่ยพร้อมกับความรู้สึกที่เจ็บใจ ครั้งนี้คุณรอดตัวไป แต่คราวหน้าคุณระวังตัวไว้ให้ดี ทีเอ่ยและเอาแขนออก จากนั้นเขาก็เดินออกไปกล่าวถึงธีรกรเดินเข้ามาที่ห้องทำงานของพ่อเขาอย่างไม่ประสบอารมณ์ เขานั่งลงบนเก้าอี้พร้อมความรู้สึกโกรธและโมโห พ่อของธีรกรสงสัยเลยเอ่ยถามขึ้นมา แกเป็นอะไรของแก เมฆเอ่ย ผมเผลอไปมีอะไรกับกิฟโดยที่ผมไม่ได้ตั้งใจ ทีเอ่ยบอก ไอ้นะ กิฟเด็กรับใช้ที่แกให้ไปอยู่กับเมียคนที่สามของแกนั่นน่ะเหรอ เมฆเอ่ยพร้อมกับความรู้สึกตกใจ ใช่ แล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไง แกบอกฉันมาเดี๋ยวนี้ เมฆเอ่ย แล้วธีรกรก็เริ่มเล่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้เมฆเมธาพ่อของเขาฟัง หลังจากที่ธีรกรเล่าเรื่องทั้งหมดให้พ่อเขาฟังแล้ว เมฆก็เอ่ยขึ้นมา แกดูรูปร่างไม่ออกหรือยังไงวะ ว่าไม่ใช่เมียของแก เมื่อคืนห้องมันมืด แล้วผมก็เมามาก ทีเอ่ย นั่นไง แล้วแกจะดื่มอะไรมากมายขนาดนั้น แกไม่เอะใจอะไรหรือยังไงวะ เมฆเอ่ย จะเอะใจได้ยังไง ผมไม่คิดด้วยซ้ำว่าเธอจะสลับห้องกับกิฟ ไม่น่าล่ะ เมื่อคืนนี้ทำไมถึงได้ยอมผมง่ายๆ แล้วแกจะทำยังไงต่อ ผมก็คงต้องรับผิดชอบกิฟ อืม แกทำถูกแล้ว ทำอะไรลงไปก็ต้องรับผิดชอบ ถึงแกจะไม่ได้ตั้งใจก็เถอะ แต่แกก็ทำลงไปแล้ว เมฆเอ่ย จากนั้นธีรกรและเมฆก็นั่งปรึกษากันต่อ กล่าวถึงตอนค่ำของวันนี้ วันนี้เป็นวันที่ธีรกรมาอยู่กับโสมสุรางที่บ้าน ตอนนี้เขากำลังนั่งคุยกับโสมสุรางอยู่ที่ห้องนั่งเล่น คุณทีมีอะไรจะคุยกับดิฉันเหรอคะ โสมเอ่ยและยิ้ม ผมเผลอไปมีอะไรกับกิฟ ทีเอ่ย โสมหลังจากที่ได้ยินคำนี้จากเขา เธอก็ตกใจมาก อะไรนะคะ กิฟคนสนิทของคุณสาม นั่นน่ะเหรอคะ ใช่ ทีเอ่ยบอก แล้วมันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้ยังไงคะ ผมเมา ผมผิดเองแหละ ทีเอ่ย คุณที โสมเอ่ยและรู้สึกไม่พอใจมาก แล้วคุณจะทำยังไงกับเธอล่ะคะ โสมเอ่ย ผมก็คงต้องรับผิดชอบเธอ พรุ่งนี้เที่ยง คุณกับคุณวิ เข้าไปที่บ้านใหญ่ด้วยนะ ทีเอ่ย ค่ะ โสมเอ่ยพร้อมกับใบหน้าที่บึ้งตึง วันต่อมา เที่ยงของวันนี้ ทุกคนมารวมตัวกันที่บ้านใหญ่ รวมทั้งพ่อและภรรยาใหม่ของพ่อเขาด้วย ตอนนี้ทุกคนนั่งอยู่ที่โต๊ะอาหาร พ่อของธีรกรจะนั่งอยู่มุมหัวโต๊ะ โสม วิ ดาริน และกิฟนั่งอยู่มุมฝั่งซ้าย พวกเธอจะต้องนั่งเรียงกันแบบนี้ ส่วนนุชจิรา ภรรยาคนใหม่ของเมฆเมธา และธีรกรจะนั่งอยู่มุมฝั่งขวาของโต๊ะ ธีรกรเริ่มบทสนทนาอยู่บนโต๊ะอาหาร ที่ผมบอกให้ทุกคนมาที่นี่ เพราะผมมีเรื่องอยากจะบอกทุกคน ทีเอ่ยพร้อมกับความรู้สึกที่จำเป็น กิฟจะมาเป็นภรรยาคนที่สี่ของผม โสมและวิไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่ แต่พวกเธอสองคนก็เข้าใจ บ้านที่ถัดจากบ้านของคุณวิไป บ้านหลังนั้นจะเป็นของเธอ ทีเอ่ย ผมจะไปหาพวกคุณสามคน คนละสองวันต่ออาทิตย์ จะไม่มีการเปลี่ยนวัน ทุกอย่างยังเหมือนเดิม โสมและวิ พวกเธอยิ้มขึ้นมาอย่างพอใจ ส่วนเธอ กิฟ ฉันจะไปหาเธอแค่วันเดียว คือวันอาทิตย์เท่านั้น ค่ะ กิฟเอ่ย ธีรกรจัดแบ่งเวลาให้กับภรรยาของเขาแต่ละคนคือ วันจันทร์และวันพฤหัสบดี ทีมาอยู่กับโสม วันอังคารและวันศุกร์ ทีมาอยู่กับวิ วันพุธและวันเสาร์ ทีมาอยู่กับดาริน วันอาทิตย์ ทีมาอยู่กับกิฟ ฉันจะให้จันสายเข้าไปอยู่คอยดูแลเธอ ทีเอ่ยพูดกับกิฟ ค่ะ กิฟเอ่ยพร้อมกับความรู้สึกดีใจ โห ครั้งนี้ครบเจ็ดวันเลยนะ ลูกชายของฉัน เมฆเอ่ยแซวธีรกร มีใครคัดค้านและอยากจะพูดอะไรไหม แต่ทุกคนก็นั่งนิ่งเงียบไม่เอ่ยพูดอะไร หนูโสมล่ะ มีไหม เมฆเอ่ยถามโสม ไม่มีค่ะ คุณพ่อ โสมเอ่ย แล้วหนูวิล่ะ เมฆเอ่ยถาม ไหนๆ ก็ไหนๆแล้ว กิฟ เธอควรจะถูกเรียกว่าคุณสี่ เพราะเธอเป็นภรรยาคนที่สี่ของคุณที วิเอ่ย คุณรอง กิฟเอ่ย และเธอก็ตื้นตันใจมากที่วิไม่รังเกียจเธอ ดีดีพ่อเห็นด้วย เมฆเอ่ย แล้วหนูดารินล่ะ มีอะไรจะพูดไหม ไม่มีค่ะ ดารินเอ่ย ธีรกรมองดูดาริน จากนั้นทั้งสองคนก็มองกัน แต่ไม่เอ่ยพูดอะไร งั้นพวกเราก็มาฉลองต้อนรับสะใภ้คนใหม่กันเลยนะ เอาอาหารมาเสิร์ฟลงบนโต๊ะได้แล้ว เมฆเมธาเอ่ยพลางหันไปบอกกับเด็กรับใช้ สักพักก็มีอาหารมาเสิร์ฟลงบนโต๊ะอย่างมากมาย หลังจากนั้นทุกคนก็นั่งทานข้าวด้วยกัน กล่าวถึงตอนค่ำของวันนี้ วันนี้เป็นวันที่ธีรกรมาหาวิที่บ้าน ตอนนี้ทั้งสองคนกำลังนั่งทานข้าวเย็นอยู่ด้วยกัน แล้ววิก็เริ่มเอ่ยบทสนทนา มันเกิดอะไรขึ้นคะคุณที ทำไมถึงเป็นแบบนี้ไปได้ คุณกับคุณสามดิฉันพอจะเข้าใจ แต่กับกิฟนี่สิคะ ผมผิดเองแหละ คืนนั้นผมเมามาก ถ้าผมไม่เมาเรื่องนี้คงไม่มีวันเกิดขึ้น ทีเอ่ยพลางจำใจยอมรับ ดิฉันรู้สึกว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นเร็วมาก จนดิฉันไม่อาจจะยอมรับได้ วิเอ่ยพลางน้อยใจ ในเมื่อมันเกิดขึ้นแล้ว ผมก็ต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่ผมทำ ทั้งที่ผมไม่อยากทำ ทีเอ่ย วิภัสสรหลังจากที่ได้ยินคำนี้ เธอก็นิ่งเงียบไป กล่าวถึงดารินที่บ้านของเธอ ตอนนี้เธอกับกิฟกำลังนั่งคุยกันอยู่บนโซฟาของห้องนั่งเล่น ยินดีด้วยนะกิฟ พรุ่งนี้เธอก็จะออกไปแล้วสิ ดารินเอ่ย ค่ะ กิฟเอ่ยและยิ้มอย่างดีใจ เอ๊ะ ถ้าดิฉันออกไปแล้ว ใครจะมาอยู่กับคุณคะ กิฟเอ่ยพร้อมกับความเป็นห่วง ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน คุณต้องระวังตัวมากกว่าเดิมนะคะ อืม ดารินเอ่ยและรู้สึกเป็นกังวล ดิฉันสัญญาว่าจะช่วยคุณให้ออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุด กิฟเอ่ย ขอบคุณเธอมากนะกิฟ ดารินเอ่ยและยิ้ม ดิฉันต่างหากล่ะคะ ที่จะต้องเป็นฝ่ายขอบคุณคุณ ขอบคุณมากนะคะ คุณสาม กิฟเอ่ยและยิ้มให้กับดาริน ไม่เป็นอะไรหรอกกิฟ ดารินเอ่ยและยิ้ม จากนั้นดารินและกิฟก็นั่งคุยเล่นกันไปสักพัก แล้วพวกเธอทั้งสองคนก็เข้านอน